สมาธิ อย่าไปแปลมักง่ายว่าสงบ สมาธิไม่ได้แปลว่าสงบ สมาธิแปลว่าความตั้งมั่น งั้นถ้าจิตไม่ตั้งมั่น จิตก็ไหลไป หรือไม่จิตก็เข้าไปตั้งแช่ เช่นเราดูท้องพองยุบเนี้ยจิตไปแช่อยู่ที่ท้อง ไอ้นั่นไม่ใช่สมาธิตั้งมั่นแล้ว จิตจมลงไปอยู่ในอารมณ์กรรมฐาน รู้ลมหายใจจิตไปจมอยู่กับลมเงี้ย อันนี้ไม่ตั้งมั่น ถ้าตั้งมั่นจะเห็นอะไรนะอย่างเรารู้การหายใจอยู่นะ มันจะเห็นว่าร่างกายมันหายใจจิตเป็นคนรู้คนดูอยู่ กายกับจิตนั้นคนละอันกันขันธ์มันแยกออกจากกันนะ ถ้าจิตตั้งมั่นปุ๊บเนี่ยการเจริญปัญญามันจะเกิดขึ้น ปัญญาขั้นที่หนึ่งคือแยกขันธ์ได้ อย่างเราเห็นร่างกายหายใจอยู่นะ จิตมันตั้งมั่นขึ้นมามันเห็นนะร่างกายมันหายใจจิตเป็นคนรู้คนดูอยู่ เนี่ยมันแยกได้ร่างกายกับใจมันแยกออกจากกัน นี่เป็นการที่พอมีสมาธินะ ก็เป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา ปัญญาขั้นแรกก็คือการแยกรูปแยกนาม แล้วต่อไปก็ค่อยเห็นประณีตขึ้นนะจนเห็น รูปทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนามทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันนี้เป็นตัวการเจริญวิปัสสนาปัญญา